แกบ่ออกดอก ตาได้มาแล้วก็จบ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายปูก็มาวัดคือเก่า เก็บกวาดศาลาแล้ว ล้างถ้วยล้างจานแล้ว ก็มาเว้าให้ฟังว่ายายปูมาวัดได้หยังแหน่ แต่ว่ามื้อนี้ยังบ่เว้าเรื่องทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นได้เดะ ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็นได้อิหยังนี่ก็ได้หลายหลายเดี๋ยวต่อจากมื้อนี้ไป มื้อนี้เอาเรื่องที่ว่าเว้ามาก่อนว่า หนึ่งมาวัด บ่เห็นแก่ตัว เอาใจเขามาใส่ใจเราที่ว่าได้ปูได้เนาะ วัดใจเจ้าของ เรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลง รักษาศีลห้าเป็นนิจศีลนี่ยายปูอยากชวนคนมาวัด แล้วก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็มรรคแปดเป็นข้อวัดในการบ่ให้คนมีทุกข์ คือมื้อวานนี้ที่ยายปูเว้า นี่ล่ะ เฮาก็ ศาสนาเฮาโดยมากสิเน้นอยู่ที่กิเลสเท่านั้น บ่นอกกว่านั้นบ่มีหยัง กิเลสคือโลภคือโกรธคือหลง มรรคแปดที่ว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นเขียนก็ญ้อน ข้อวัตรที่บ่ให้เฮาทุกข์ ข้อวัตรข้อปฏิบัติที่บ่ให้ทุกข์ทั้งหลาย ที่บ่ให้เกิดทุกข์ทั้งหลาย แล้วก็การยอมรับความธรรมชาติของคนคือ เกิดก็เป็นทุกข์ แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์ ตายก็เป็นทุกข์ กิเลสพาให้เฮา เป็นทุกข์ ทุกข์ความอยาก อยากได้นั่น อยากได้นี่บ่สมหวัง โลภ โลภของคนอื่นมาเป็นของเจ้าของ ก็อยู่ในข้อ เอ่อ ศีลห้าเบิดที่เว้ามามันก็คือศีลห้าเบิด ศีลห้าก็มีเว้นฆ่า เว้นการฆ่า บ่ลักทรัพย์ บ่ประพฤติผิดในกาม บ่ พูดเท็จ พูดส่อเสียด บ่พูดใส่ร้าย บ่พูดหยาบคาย แล้วก็ สุรามึนเมา ก็มีเท่านี้ อันนี้ล่ะสิ่งที่ได้ ได้หลายกว่านี้ คือยาย ยายสวยเห็นบ่เลาได้หลายหลาย เลา เบิดทุกอย่างเลยล่ะ เลาเฮ็ดงานวัดบ่มีเงินเดือนเดะนี่ เฮ็ดนี่ล่ะเลาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ได้
ได้บ่เราได้อานิสงส์บ่ถามเพิ่นแหน่
ได้ ได้ทุกอย่าง นี่ล่ะสิได้คือ ทำงานโดยบ่หวังผลตอบแทน
บ่
บ่ได้จักบาท เดือนหนึ่งสามสิบมื้อก็ได้สามสิบมื้อ สามสิบเอ็ดก็ได้สามสิบเอ็ด
เออ
ยายปูอยากให้คนมาวัด อยากให้เห็นความเสียสละของคนที่บ่หวังผลตอบแทน ที่ว่าบ่ยึดความโกรธความโลภความหลง มีอิหยังก็ปล่อยผ่านไปผ่านไปบ่ยึดติดคน บ่ อ่า ความหลงนี่อยู่ใน อยู่ในการยึดติดเดะ
สอบบ่เสียดไผ
ยึดติดคน ถ้าเฮายึดติดผู้ใดผู้หนึ่งนี่ เฮาสิ เฮาสิมีทุกข์เดะ คิดว่าเขาสิดีตลอด บางครั้งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนไปเดะ เพราะว่าคนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง เอาเป็นว่ามื้อนี้เท่านี้ก่อน มื้อหน้าคุยใหม่ สวัสดีค่ะ มื้อหน้าคุยใหม่
เป็นเป็นเป็นแม่ของวัด
กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อ
เป็นแม่ศีลสิเจ้าพุทธาเพิ่นน่ะ มันเป็นหลวงปู่
สวัสดีค่ะ